อืม โอ้ย อะไรวะ ไอ้เดี๋ยวดิมองไม่เห็น สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม SAMURAI WARRIORS 4 DX ในเนื้อเรื่องของตำนานคันโตนะครับ part ที่สอง
軍神の攻めをしのぎきった北条家は、北条三郎を人質として差し出し、上杉と和議を結んだ。三郎は謙信の養子という破格の待遇で迎えられた。これにより、北条と上杉の敵対関係は解消される。関東に一時の平穏が訪れた。だが、氏康を悩ます事件が西方で勃発する。今川義元亡き後、その今川から独立した徳川家康が遠州の覇権を得るべく動き出したのである。徳川軍は今川の後継、氏真のこもる城に押し寄せた。氏真は盟友である北条家に助けを求める。氏康は再び家族と共に氏真を救うべく駆けつけた。そこには九州を滅ぼさんと鬼と化した家康がいた。
อิเอยาสึ
関東の将、
ตำนานคันโต
遠江防衛戦。
การป้องกันของโทโตมิ เตรียมตัวเป็นปีศาจ หลังจากเข้าสู่โทโทมิ โฮโจอุจิยาสึและพร้อมด้วยท่านหญิงฮายาคาวะและไคมุ่งหน้าไปยังปราสาทซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในกองทัพอิมากาวะ เมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ปราสาทก็เห็นธงของโทกุกาวะเริ่มปรากฏให้เห็นในระยะไกล
こりゃあ、かみさんの実家もぼちぼち危ねえかな。
ดูเหมือนสถานการณ์ จะแย่ลงกับตระกูลของภรรยาข้า
父上、
ท่านพ่อ
今川家の井伊直虎殿が
อินาโอโทระ
出迎えに参られたようです。
จากอิมากาวะได้มาขอเข้าพบเรา
井伊直虎、
อินาโอโทระ
いい男っぽい名前。
ชื่อผู้ชายที่ดูไพเราะจริง
井伊直虎です。
ข้าอินาโอโทระ
女かい。
อะไร ผู้หญิงดิ
え、
เออ
あの、
คือ
す、すみません。
ขอโทษ
なんかすみません。
เออ ก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ขอโทษ
で、いいの、嬢ちゃん。
แล้วคุณหนูอี
この先どうすんだ？
ต่อไปจะทำอะไร
今川に尽くしても先はなさそうだぜ。
การช่วยเหลืออิมากาวะ ไม่มีอนาคตอีกแล้วนะ
いきなりそんなこと聞きますか。
อืม บอกมาเลยได้หรือเปล่า
これから戦おうって家康も、
เรากำลังจะสู้กับเอียสึซึ่งติดหนี้ค้างอิมากวะมากมาย
元は今川で世話になってた小僧だ。そいつが今、
แต่ตอนนี้
容赦なく今川を潰そうとしてやがる。
เขากลับจะโจมตีโดยไม่ปราณี
うさんくせえ信玄の野郎もそうさ。
ชินเกนเจ้าเฒ่าเจ้าเล่ห์นั่นเองก็เช่นกัน
息子切って上洛目指してるってよ。
เขาสังหารลูกชายตัวเองและเร่งโจมตีเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว
乱世は至るところに鬼を生む。
ความโกลาหลนี้ได้สร้างปีศาจขึ้นมาทุกหนแห่ง
だが、それくれえの覚悟がなけりゃ、
มุ่ง มั่นที่จะเป็นหนึ่ง
志は貫けねえってこった。
มัน เหมือนกับเป็นหลักการที่จะกำหนดสิ่งต่างๆ
私は
ข้าน่ะเกลียด
鬼は大嫌いです。
ปีศาจเกลียดที่สุด
うん。
อืม
ま、
ถึงจะมีคนแบบนางอยู่บ้างก็ตาม
あんなやつもいるけどな。
อืม
相模の獅子。
จัดไป
契約に従え。
เลเวลสิบห้าแล้วก็ซื้อ มาอาวุธ เอ่อ ไอเทมเนี่ยไม่ใช่อาวุธ อ่ะ เอ่อ เงินนี่มันไม่ค่อยจำเป็นเลยนะ ไม่รู้จะไปทำอะไร ไว้จำเป็นค่อยใช้ค่อยเอามาเก็บแล้วกัน อืม อ่า เดี๋ยว โอเค อ่า อาวุธ ไม่มีดีๆบ้างเลยเหรอ อะไรวะ อืม โจมตีห้าสิบไม่มีโผล่มาเลย ในใต้ปราสาท
すっかり囲まれちまいやがる。
เออ เออ เออ
連中を払うのは骨だぞ。
เฮ้อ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 อย่า เออ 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 ไม่เป็นไรเลย skill ไม่แรงหรือไงวะ stun กันอย่างเดียว อืม
よくぞ門を開けてくれた。
อืม โอ้โห เจอตัวเต็งเอาไว้
名の太鼓、決して忘れぬぞ。
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว
家康め、
เออ
景気のいいこと抜かしやがる。
แป๊บหนึ่ง
しかし、ほっときゃ離反心が増え
เราไปเราไป เราไป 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 เออเฮ้อ อ้าว
ナルトラ、
ดันอยู่ข้างนอกอีก
あんたまで急に寝返って背中からバッサリとかなしだからね。
เก็บเป็นตัวชูธงก่อน อืมอืม
できませんから。
อืม อืม เออ เรียบร้อย
見て
หี หี หี
ひとたび戦場に立たば
ฮะ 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 ฮ่า
何何、どうした？
เออเออ เออ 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 ทำไมนารุระมาอยู่กับเราอะ เออ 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 หี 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 เออ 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 ยิง ยิง ยิงยิง
その方が
อ๋อโฮกา
出直してきやがれ。
เจ้าบ้า ระเบิด โอ้ย เออ เออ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 อ่า โอ้ย ช้าเหลือเกินโฮโจ
かみさんと家族のためならえんやからだ。
อืมอืมอืม เอ้ย เอ้ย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 อ่า เออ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  ไหนวะเอาอยู่นี่อืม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  เออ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  เอา เอา เอาเอาเอา เอาอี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 อ่ะ เฮ้อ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  นี่ ไอ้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  มาเน่บัวบาน นี่ไง อย่างเท่ เออ ไม่โดนใครเลย เอา โอ้เลยเออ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 โอ้ย เอออ่า ไม่สำเร็จได้ไงก็กูกำลังทำอยู่เนี่ย ให้เวลาน้อยเกินอืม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 เออ อีอีอี เออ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  เอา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  อืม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  อืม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 ไอ้ไอ้ไอ้ยาเฮ้อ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 เออ เย่ เอา เออ เอายังอีก เออเท่านั้นแหละ พวกนี้ยังไง ฮะ เออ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  อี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  อีอีอีโอ้ย มา เออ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 อ่าเออ สวย อะไรอะไรอะไร เอาให้ โอ้โหฮอนดาเออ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  จะเอาเหรอ เดี๋ยวก็เก็บบอสซะก่อนหรอกเฮ้อฮอนดาทำ quest แป๊บ ไปไหนวะ มาแล้วเออ ยา มันอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างหลัง เออไม่โดนเลย เออ
かみさんと家族のためならえんやからだ。
เออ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  เออเย่ เอา เรียบร้อย อืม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  อืม เออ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  ไอ้ตรงนี้มันเคยเป็นของเราไม่ใช่ หรือไง ตีไข่ปะเนี่ย เออ เออ เออ
そうよ、まったく。
เท่านั้นแหละ
今川の人たち、薄情すぎじゃないの？
อ่ะ เดินเลย
上洛に乱世は渡れない。彼らを責めることなんて。
ใช้มาไม่ได้อีก
の者どもに
อืมอืม
王将の絆を見せつけてやる。
ไหน
リセル、参ろうぞ。
เอาเอาเรียบร้อยอืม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 เออ เออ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  เออ อย่าอย่าอย่าฮ่า ออกมาได้ เอา เออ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 ชึบชึบชึบ นี่เอาอะไรอีก อ้าย
それより上には入れるんじゃねえぞ。
เย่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  อืมอืมอืมอ๋อ อืมอืมอืม บัวบานย้อนกลับ ตูม <laughs> อะไร เก็บไม่ได้อืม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  เอา ไหน เอา โยนทิ้ง เออ เออเออ ยี่ เยี่ย อืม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 เอาไป โอเคหนึ่งละและอีก ที่เหลืออยู่ไหนอะ เดินช้ามาก เออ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  มันจะโผล่เอาเอา เออ ไอ อืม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 เฮ้ย เฮ้ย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  เออ เอาไว้เออเอาเอา เอาเอาเอา อืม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  อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า เอาเอาเอาเออเย่ เยอะจริง เอา โยน เอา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 มา เออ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 อ่า ฮิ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  เยี่ย เออ เยอะแยะเต็มไปหมด อ๋อยจอคอย อืม เย่ ออกมา ออกมาแล้วอืม อืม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  เยี่ย ว้าว้าว้า เฮ้ย เย่ เออ เอ เออเออเออเอาเอาเอาไป เออ
念入りなこったぜ。
เอา เอ้ย เออ เออ เอา โอเค อืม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 หมดยัง ยิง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  ไม้เท้าหรือปืน เอาระเบิดไปกิน ตูม ไม่สะเทือนเลย ได้ เออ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 อ่า อืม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  อ่าหมดไหมมาฮอนด้าไหนๆก็ไหนๆละ อ๋อ เอามา เออ
ドアホが
เอาระเบิดไปกิน เออ เออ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  นี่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 อ่ะอ่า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  ฮะฮะฮะ ตายซะเอ้า อืมเรียบร้อย เปิดไหมประตู เออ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  เออ ไปไหนอะ เมินกันเหรอฮะ ยิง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  โอเมน เอา เออ
かみさんと家族のためならええんやからだ。
อยากกัน เออหัวโขกโอ้ย
ドアホが
โอ้ย
出直してきやがれ。
หมดเลยยังอ่ะฮะ เออ ออกมาได้ยังเดชิเอ้ยเยสึ จ่อไหมจ่อไหม
父より継いだ大砲、マロの代で潰すわけにはいかぬのう。
อืม เออ ไปไม่ได้
あの小僧、頭に血が上っちまったか。守ってやるよりねえな。
อืม เออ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 
戦場で主君に忠を尽くすならいいの。
เย่ไม่โดน เราไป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 เฮ้
私がお守りします。
เออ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  เออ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  เออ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  มีทางลับใช่ป่ะ เอ่อกดอะไรอ่ะ กดอะไรวะ ไม่ใช่ ปุ่มไหนเนี่ย เอ่อ เอาเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มไหน เอ่อกดทุกปุ่มแล้ว โอ้ก็ไม่ใช่ อืม มันต้องข้ามไปได้สิ เอ่อสามเหลี่ยม X ขึ้นลง ซ้ายขวา เรียกม้า อ๋อกระโดดสองที ปะโถ
仕方ねえな。
ภาพเข้าใจยากยาก รอแป๊บ จะถึงแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีทางเหรอ เอาต้องอ้อม โอ้ย วิ่งเอาแล้วกันนะ เอาเอาเอา เออเออเออ หันโส มา อืมอืมอืมอ่า เออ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  อย่า เรียบร้อยไปไหนกันเรา โอเค อืมอืมอืมเออ เออเออเอออ่าเออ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 อ่าเออเออเออเอ้ย เอาอืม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  มา
おしまいじゃのう。
เออเย่ เออ หลบไปนินจาบ้า เอา ออกมาเว้ย
敵の包囲が崩れねえな。氏真、
ไปเลยโยชิซาเนะ
氏康おじさま、
เออ
マロはまだ、な、何をするの。
ฮือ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 เออ เลย ชวบ มันโดดได้สองทีก็ไม่บอก
お任せを。マロはとんずらしますの。
ออกมาได้แล้วเยซู ยังให้คุ้มกันอีกเหรอ เออโอ้ยมาว่ะ มาเว้ยมาเว้ย อืม มาต้องเล่นของกันหน่อยเออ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  เย่ เฮ้ย ตายยัง โอเคตายแล้ว
みなも参ります。
หมดเกลี้ยง ไปแล้ว อยู่ไกลเหลือเกิน เอสึมันไม่ยอมออกมาเลยอ่ะ
家康もいよいよ本気を出してきたわね。
นิ่งแบบนิ่งมาก
もう燃えてきた。
ๆอืม
容赦のない戦。
ไปคุ้มกัน
やはり家康は乱世に生き残るため
จะหมดก่อนไหมเนี่ย
鬼になったのね。
ใช้หมาไม่ได้อืม เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เออเอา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  อืมหมดแล้ว โอเค เนี่ย เออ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  เราไป เอาเอาเอา เย้ ตายซะ เออ เอา เออ อืม
かみさんと家族のためなら
เฮ้เฮ้เฮ้ เย่ จบ ไปวิ่งไปติดทางกับดัก มันวิ่งไป ทำไมวะตรงนั้นอ่ะ มีใครอยู่อ่ะมีจริง เอา เออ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  เอ้ย เออโอ้ไปไหนแล้ว โอ้ย เอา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  เอากันกัน กันกันเออเออเออ ไอ้นะ กันอยู่ได้ เย่ รถจึงหนึ่ง เอออาจจะเป็นเพราะเวลเรายังน้อยอยู่
頼りにするぜ、お化けさんよ。
ลบไป เย่ เออ เอา อืมโอ้ยอะไรวะ ไอ้เดี๋ยวเด็กมองไม่เห็น เออเก็บมัน
あなたも超えてみせます。
เออ กัน กัน กันกัน อืม ไม่ว่าจะเกมไหน กันเก่งเหลือเกิน มาเยอะนะกับยิงก็ยิงก็ยิงกาดยิงเข้าไปยิงเข้าไป อ้าว เจ้าโง่ อะไรซุมโม่อย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อืม อ้าว ทางโล่งๆมีไม่มา ชอบจังเลยทางตันนะฮะ ชอบทำให้มันลำบากนะ มาก็เรียกไม่ได้
売っちゃっといたぜ。
อืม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 โอ้ย เฮ้ยโอ้โหยิงไม่พัก เออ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  เอา กูยิงบ้างอะอย่ามาร้องกันแล้วกัน
遅れを取るだと。
เออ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  เออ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 ไอ เออ สำเร็จแล้ว
何、氏真が脱出を企てておるじゃと。
ใช่
これは一大事。
อืม
氏真を捕らえよ。
อ่า เอามาดิ เอามาเยอะๆเลย
引っかかったのう。
อืม รอแป๊บวิ่งช้ามาก
任務完了。
แสบตาไหมล่ะ ใช่ เรายังแสบตาเลย โอ้ย โอ้ย ไปทางเปิดละ โอ้ย
敵が分散すりゃ包囲も突破できんだろう。
เออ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 
寄ってきた奴らを撃って
เอ
下から逃げ出すを狙え。
ย เออเออเออ
ここはどこ？
อ่ะมา
マロは何をしておったのかの？
อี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 ไอ
妙な
จัดไป
あの説教を覆しにかかるか。
เอาระเบิดไปกิน อ่า หาหลังให้ระเบิดด้วย เท่ไหม อืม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  ยิงอัดหน้าได้ตูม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  เจ้าบ้า เอ้ย ไง มีมาอีก ก็แทงเข้าไปเด อืม หมา
やばい。
เออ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 
かも。
โอเค ลุย เออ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  อยู่ไหน เอาโยนทิ้ง
見事にございますな。
ตายซะ
の世を築くためならば、わしが鬼と蔑まれようとも構わぬ。
เรียบร้อย ตายแล้วยังจะพูดมาก ปีศาจมันต้องแบบนี้ไป
これにて一件落着っ
ในที่สุด
てわけにはいかねえか。
ก็ตกลงได้ หรืออาจจะไม่
甲斐にはうさんくせえ野郎も控えてる。
ยังมีชายลึกลับแอบซ่อนอยู่ในดินแดนไทย อืม เดี๋ยว อืม โอ้ยจะยังไม่ได้อาวุธดีๆ เออ ให้มาจังซ้ำๆเนี่ย เออ ขยันจริง ความโกลาหลในโทโทมิ
昔仕えてた家を滅ぼそうとするなんて。
พยายามจะกวาดล้างตระกูลที่เคยรับใช้งั้นเหรอเอสึ
家康はやっぱり鬼よ。
ช่างเป็นปีศาจที่ไร้หัวใจ
違うねえ、違う。
ข้าพูดผิดไหม
すいま
ขอขอโทษ
せん。やめて。
หยุดเถอะ
乱世に善悪を論じたって
เราไม่อาจจะถกเถียงเรื่องที่ถูกหรือผิดในยุคนี้ได้
答えは出ない。直虎さんの家だって
นาโอโทระเอง
いろいろと事情を抱えているようだし。
ก็คงจะผ่านอะไรมามากมาย
はい。
เอ่อ เป็นจริงตามนั้นค่ะ
義元様が亡くなった今川家には
หลังจากสูญเสียท่านอิมากาวะโยชิโมโตะ
遠州を守り抜くだけの力が。
ก็ไม่สามารถปกป้องเอนชูได้อีกต่อไป
かといって
แต่เรา
小さな井伊家だけでは
ก็มีกำลังเพียงน้อยนิด
徳川や武田に対抗のしようがありませんから。
เราไม่อาจจะต่อต้านโทกุกาวะหรือทาเคดะได้เพียงลำพัง
今日の味方が
พันธมิตรของท่านในวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของท่านในวันพรุ่งนี้
明日には敵になることもある。悲しいけど
นี่คือความเป็นจริงอันน่าเศร้าของยุคนี้
そういう時代なの。
ไม่เลย
そうやって物分かりよく諦めちゃうのって
ท่านก็แค่หาเหตุผลมาสนับสนุนแล้วบอกว่ามันช่วยไม่ได้งั้นเหรอ
私は嫌ですから。絶対。
ข้าละเกียดมันที่สุด
なんか甲斐さんって
ใครนี่ช่างเอ่อเป็นคนที่สุดยอดจริงๆเลย
激しいな。でも
แต่นางก็
ちょっとかっこいいかも。
เท่ไม่เบาเลยนะ
そうなの。
จริงเลยล่ะ
男前なの。
นางน่ะเหมือนกับผู้ชายมากกว่า จบ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย